ก็ดีใจมากเลยนะครับที่ Heineken ชวนมาที่งาน Heineken Silver นะครับผมเอ่อวันนี้ได้ความพิเศษที่เอ่อได้ความรู้สึก unexpectedly smooth มานะครับเป็น experience ที่คาดไม่ถึงนะครับซึ่งวันนี้มีโชว์จากแพม
ค่ะ
ปัญชิชากับ Fly Good Girl ด้วยนะครับ แล้วก็พา Sweet and Roll มาชื่นชมด้วยนะครับผมดีใจมาก แล้วก็ตื่นเต้นมากอยากให้ดูโชว์ที่ Outlet ที่กำลังจะมา
พวกเราก็ดีใจเหมือนกันค่ะ <laughs> คือก็จริงๆพอรู้ว่าจะได้เอ่อมาที่ทาง Heineken Silver ก็เตรียมโชว์เป็นอย่างดีเลย แล้วก็อยากจะให้มีความพิเศษ แล้วก็ซึ่งของเราก็เป็นเอ่อ Heineken Silver Shuffle เนาะก็จะเป็นการที่เราเราเอาไอเดียของการที่เด็กรุ่นใหม่เขาชอบ เขาชอบฟัง playlist ซึ่งใน playlist เขาก็จะมีหลากหลายศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ซึ่งเวลาเราทำ playlist อะเราก็จะชอบเหมือนกด shuffle ไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบ expect ไม่ได้ว่าเพลงต่อไปเป็นเพลงอะไร มันก็สร้างความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ จะได้ experience แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์เลย
ใช่
เพลงนี้เข้ากับอารมณ์จังเลย
ค่ะ
นะครับอ่าไม่ได้แบบว่า plan ไว้หรืออะไรแบบนี้เป็น spontaneous moment ที่เรารู้สึกว่าทำให้เพลงอะมีความหมายมากขึ้น
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่สามารถคาดหวังจากโชว์ของค่ายเราได้ก็คืออ่ะบางทีเราจะจับอ่าเจฟมาคู่กับ Sweet and Roll หรืออะไรอย่างเงี้ยคือการ shuffle ศิลปินเข้ามาอ่า
อ่า
duet กันใช่ค่ะเป็นความแบบตื่นเต้นที่ได้เจอ
ความแปลก
ใช่ ให้รอเลยละกันนะครับ ว่าจะมีใคร featuring ใครบ้างนะครับโอเคมีอะไรอีกไหม
มีอยากฝากอะไรผลงานอะไรไว้สำหรับงานนี้ไหมคะของทางค่ายก็ได้ค่ะ
ได้ครับ ก็ฝากรอละกันนะครับ วันนี้เอ่อในในอีเวนต์นี้นะครับของเอ่อ Heineken Silver Shuffle ของ Warner Music Thailand ก็จะมีศิลปินหลากหลายมากมายนะครับ เป็นเรื่องของ diverse experience นะครับ แล้วก็ unexpectedly smooth experience ที่จะเกิดขึ้นใน outlet ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเจอ Sweet and Roll featuring แพมปัญชิชาก็ได้นะครับ หรือ Patrick Ananda featuring Fly Good Girl นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าศิลปินมากมายของ Warner Music Thailand จะมีใครบ้างนะครับที่จะ featuring ใน Heineken Silver Shuffle ของเรานะครับผมครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ส่งตัวแทนค่ายนะครับผม ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เป็นแคมเปญที่ใหญ่แล้วก็ทำร่วมกันกับค่ายเพื่อนบ้านด้วยครับซี้กันก็น่าจะสนุกครับ รู้สึกยังไงไหมล่ะ
รู้สึกว่าดีใจและเป็นเกียรติมากๆครับว่าส่วนตัวผมเองเป็นแฟนคลับไฮเนเก้นอยู่แล้วแล้วเรามีโอกาสได้ร่วมงานกันก็ ดีใจมากๆครับ
อ่ะอัตราก่อน
โอเค ก็จริงๆเป็นเป็นการร่วมงานที่เราไม่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นแล้วกันครับ แล้วก็เอ่อ ส่วน ก็อะไรเป็น music movement ที่ที่ผมว่าน่าสนใจมากครับ เพราะว่า จากค่ายเพลงแล้วก็ตัววงที่เลือกมามันมีความเฉพาะกลุ่ม แล้วก็มีความเอ่อคัดกรองเฉพาะ Gen Z ที่แบบว่าเอ่อ Gen Z นะครับที่ที่เริ่ม มีความ เป็นตัวของตัวเองสูงนะครับ แล้วก็ฟังเพลงเฉพาะแนวครับ
ทางค่ายมีเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรไว้ให้สำหรับแคมเปญนี้บ้างคะ
มีแน่นอนครับ แต่ว่าต้องไปดูที่งานเพราะไม่งั้นมันจะไม่ unexpected นะครับ
อ่าแอบแอบแอบบอกสักนิดนึงแฟนที่รอดูสักนิดนึงได้ไหมคะว่าจะเห็นใคร featuring กับใครบ้างไหมมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้าง
เป็นเป็นเรียกว่าเป็นเพลงเวอร์ชันใหม่ๆแล้วกันครับผมอ่าเดี๋ยวรอฟังในนั้น
เรามีฝากผลงานอะไรไหมคะของค่าย
เดี๋ยวค่ายยับจะมี เรียกว่าเซอร์ไพรส์ช่วงประมาณเดือนเจ็ดครับ ก็รอดูนิดนึงครับ เป็นแคมเปญของค่ายครับ น่าจะมีอะไรให้ตื่นเต้นมากๆช่วงนั้น ฝากทุกศิลปินด้วยนะครับเมล่าครับ เอ็ม เอ็ม ที ครับ อัตตาครับ Power Far ครับผมฝากด้วยครับ
ให้น้องๆพูดถึงผลงานของตัวเองแต่ละคนก็ได้ค่ะที่ยังค่ะ
ครับ ส่วนตัวผมก็เพิ่งปล่อยเพลงล่าสุดออกไปนะครับผมชื่อเพลงว่าใจในเพลงนะครับผมเมล่า X กับแตมภูวัฒน์นะครับผมก็ฟังได้แล้วครับผมที่ช่อง YUPP ครับ
ครับผมก็ผมเนม เอ็ม ที นะครับผมเพลงส่วนตัวปล่อยไปเป็น อี พี สามเพลงนะครับผม ก็ไปฟังติดตามได้ในช่อง YUPP นะครับ แล้วก็มีเพลง feat ล่าสุดกับน้องวีครับหนักนะเว้ยครับ
ด้านนี้ค่ะ
อ๋อ โอเค ผมอัตตานะครับ A U T T A ครับ ก็ล่าสุดปล่อยไปเป็นเพลง เธอบอกว่าฉันคือนะครับ featuring พี่พัช Sweet and Low ครับ แล้วก็เอ่อเร็วๆนี้ครับ ไม่ไม่น่าเกินเดือนมิถุนาครับ จะมีอัลบั้มเต็มของผมปล่อยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ
แล้วของฟ้าก็มีซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยไปนะคะ แล้วก็ได้ร้องร่วมกับคาร์เชียด้วยก็คือ Walk Away นะคะ ก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยค่ะ
ก็ต้องก็ดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นมากที่ได้ได้ร่วมงานกับทาง Heineken Silver แล้วก็ ต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ยังไม่ไม่ค่อยได้ทำมาก่อน เพราะนอกเหนือจาก What The Duck หรือศิลปินอย่างเมอร์กับ Your Mood วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วในโปรเจกต์นี้เรายังเรายังขนศิลปิน เกือบทั้งค่ายเลยใน What The Duck มาโชว์ซึ่งโชว์ครั้งนี้มันจะมันจะเป็นเกิดขึ้นโดยที่แบบ ไม่ไม่เคยมีมาก่อนตามคอนเซ็ปต์ที่เราคุยกับทาง Heineken Silver ไว้ก็คือ unexpected นะครับ ประมาณนี้ ครับ
ให้น้องๆความรู้สึกของน้องๆแต่ละคนที่ได้ร่วมงาน
น้องๆเป็นไงครับ
Enjoy ครับก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยได้เล่นเมื่อกี้ที่ลองโชว์ไปก็เอาเพลงที่เรามีอยู่แล้ว ไปกับเพลงเจ้าของที่กับ พี่บอยมาเปลี่ยนกัน ที่ คิดว่าคนที่ชอบอะไรที่แบบเป็นสิ่งใหม่ๆน่าจะสนุก
ครับ สนุกครับแล้วก็ตื่นเต้นครับเวลาได้มาเจอศิลปินหลาย ๆ ค่าย ก็รู้สึกสนุกแล้วก็ รับรองว่ามีโชว์พิเศษพิเศษแน่นอนครับ ระหว่างศิลปินในค่าย What The Duck นะครับ
อยากอยากจะให้รอไปดูที่ที่ outlet
ใช่ครับ
ที่เรากำลังจะจะเริ่มไปกันเพราะว่าวันนี้จริงๆยังตะกี้น่าจะเห็นตอนโชว์ที่เราเอาสองเพลงมา mash up กันอันนี้ก็เป็นแค่น้ำจิ้มครับก็เดี๋ยวรอไปดูที่ outlet คิดว่าน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านี้อีก
สนุกกว่าที่คิดกับชีวิตชิลเวอร์ครับ กับ Heineken Silver ครับ
ฝากผลงานฝากผลงานของแต่ละท่านได้เลยค่ะ
อ่ะก็ฝากผลงานนะครับซิงเกิลใหม่เพิ่งปล่อยไปนะครับ ชื่อเพลงว่าอาบน้ำตานะครับ ไปฟังได้ที่สตรีมมิ่งทุกช่องทาง แล้วก็ Channel YouTube Wolf Music นะครับ แล้วก็ติดตามเพลงของ Your Mood ได้ทุกเพลงนะฮะในสตรีมมิ่งต่างๆ แล้วก็ Wolf Music แล้วก็ Instagram Facebook เอ่อ Twitter TikTok รวมมูดนะครับ Instagram จะยาวหน่อยครับ Y O U R M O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  ยี่สิบสี่ ตัวนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ก็เพิ่งปล่อยเพลงไปล่าสุดครับก็เพลง
ได้ไหม
ได้แน่ว่าใช่ครับก็ไปฟังกันได้ดูสตรีมมิ่งแล้วก็ดู เอ็ม วี ได้ที่ channel YouTube ทาง What The Duck ครับแล้วก็มาพูดคุยกับพวกเราได้ก็มี Line Square มี ไอ จี Facebook Twitter อ่า TikTok อะไรก็มีพวกเราก็เล่นกันเองพูดคุยกันได้ Hey มาเลย H A Y แล้วก็ M I R สามตัว
อ่ารบกวนเล่าถึงโปรเจกต์เก้าปี What The Duck
อ๋อ ก็อีกเรื่องนึงครับจะฝากไว้ก็คือจริงๆแล้วปีนี้มันเป็นปีที่เอ่อค่ายเพลง What The Duck เราครบรอบเก้าปีครับก็คิดว่าในช่วงปลายปีนี้น่าจะมีงานใหญ่ของค่ายก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
มีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างไหมคะในงาน แอบบอกได้ไหม
ในงานใช่ไหมครับ
เซอร์ไพรส์
ถ้าบอก
ถ้าบอกจะไม่
spoil ได้ไหมคะ
spoil spoil spoil
เล็ก
จริงๆแล้วเรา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 ทำค่ายมาเก้าปีเรายังไม่เคยมีงานงานค่ายจริงๆเลย ก็คิดว่างานนี้น่าจะเป็นงานงานแรกที่เรารวมศิลปินที่เคยทำงานกับเราศิลปินปัจจุบันน่าจะมางานนี้ทั้งหมด มันก็อาจจะไม่ใช่เฉพาะศิลปินในค่าย เรามองว่ามันเป็นงาน เลี้ยงรุ่นงานแบบมันเป็นแบบเป็น music festival แล้วก็มี Family and Friends ก็จะมีเพื่อนพี่น้องในวงการมาร่วมงานด้วย ก็เดี๋ยวลองฝากติดตามแล้วกันครับ
ๆโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ